สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์นะครับ เริ่มต้นวันใหม่นะครับกับรถ Vios นะครับ เดินทางมาจากชลบุรีเข้ามาทำการติดหน้าจอ Android นะครับ อ่า MICHIGA นะครับ แอล หก RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ นะฮะวันนี้ ทู เค QLED นะครับ มีกล้องถอย เอ เอช ดี นะครับ แล้วก็บันทึกเหตุการณ์ลงที่หน้าจอ นี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมทำการรีวิวนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ Toyota Vios นะครับลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งหน้าจอ
Oh my god.
Android ตรงรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็น MICHIGA นะครับ เป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ หน้าจอเป็น ทู เค แอล อี ดี นะครับ ที่ให้ความลื่นไหลและคมชัดมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู ไฟล์ โฟร์ เค กันนะครับ หน้าจอนะครับก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าเช่นเดิมนะครับ สามารถ control ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นไฟล์ย้อนหลังนะครับ format card นะครับ สามารถเรียกดูไฟล์ย้อนหลังผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ กล้องถอยหลังนะครับก็เป็นระบบ เอ เอช ดี นะครับ ตัดตามเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ เอช ดี นะครับ ให้มุมมองกว้างมากขึ้นนะครับ ความคมชัดละเอียดมากนะครับ โอเค สำหรับหน้าจอ สิบ นิ้ว Vios คันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น แอล หก นะครับ รองรับซิมการ์ด รองรับ hotspot จากโทรศัพท์มือถือเหมือนเดิมนะครับ นอกจากนั้นก็ยังรองรับ Apple CarPlay จากโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android Auto นะครับ ก็สามารถเชื่อมบลูทูธใช้งานได้เลยนะครับแอปพลิเคชันหลักๆของเรานะครับ ก็จะมี Look ที วี JOOX Spotify Netflix Google Map นะครับ Play Store สามารถโหลดเองเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พื้นฐานเราก็จะมีประมาณนี้ให้นะครับ เป็น YouTube นะครับ จะมาลองเป็น YouTube นะครับ การให้ภาพนะครับจาก YouTube นะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ สำหรับหน้าจอ แอล หก นะครับ ก็สามารถแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งได้เหมือนกันนะครับ สามารถ control ทั้งสองหน้าจอได้นะครับ แยกให้อิสระนะครับ การเล่นไฟล์ ที วี นะครับ ที วีดิจิตอล ที วีออนไลน์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง Apple CarPlay กันนะครับ การใช้งาน Apple CarPlay นะครับ เพียงเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธเท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android Auto ก็สามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ
ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหน้าจอ Android MICHIGA แอล หก นะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ทู เค QLED นะครับ นี่คือนวัตกรรมใหม่สำหรับ หน้าจอ Android นะครับสำหรับถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับอยากติดหน้าจอ Android ก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับฝากกดใจเม้นแชร์บันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับดูใหม่ วันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ